ครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราอยู่บ้านหนองนกเขียนนะฮะเนาะ อ่าตำบลหัวนะตำบลหนองนกเขียนอำเภอ อ่า อ่าอำเภอนะฮะหนองนกเขียนเออไม่ใช่อำเภอ นะฮะรถ รถตุกๆนะฮะ เอฟ ซี อ่านี่นะฮะก็บ้านแถวนี้ก็มีรถตุกๆเยอะนะฮะเนาะ ไปกันเลยนะครับ เราก็จะไปสั่งเนื้อหมูมาเพิ่มนะฮะเนาะ ก็ไม่พอนะครับตอนนี้ก็ นั่งอยู่ ท้ายกระบะนะ เอฟ ซี เนาะ อ่าเราไปกันเลยนะครับผมเนาะอ่า อืมลิ้นไม้เยอะมากนะฮะ เป็นพวงเลยนะฮะเนาะ ไปกันแล้วนะฮะเนาะ ไปแล้วนะ นี่นะครับเดินทางไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะฮะ นี่นะครับบ้านหนองเขียนนะฮะ ตำบลหนองนกเขียนนะฮะ ไปแล้วนะครับ อ่านะฮะ ก็จะ อ่าบ้านหนองเขียนนะครับจะให้ดูนะฮะเนาะอ่ามีเด็กด้วยนะครับเด็กระวังหน่อยนะฮะเนาะ อ่า อืม นี่เด็กนะฮะ เอฟ ซี ก็คอยดูนะฮะเนาะ ศาลนะฮะ เอฟ ซี อ่า ศาลนะครับโอ้ขวดล้มหมดเลยนะครับ ศาลปู่ย่านะฮะ อ่า ไปแล้วนะครับผมออกถนนใหญ่นะฮะนะบ้านหนองนกเขียนนะฮะเนี่ย นี่นะครับ จะมีหลายๆคนนะครับอันนี้ร้านค้าบ้านหนองนกเขียนนะฮะ นี่นะฮะ อ่า วัดบ้านหนองนกเขียนนะฮะเนาะ ไปแล้วนะครับเดินทางไปแล้วนะฮะ อันนี้โรงพยาบาลนะครับส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองนกเขียนนะฮะอ่านไร่นานะครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะเนาะอ่า อ่าป้อมป้อมสุภาพสุภาพ อ่าไร่อ้อย เออ อ่าอ่า บ้านตามอะไรต่างๆ ไร่อ้อยนะครับไร่อ้อยคอยรักนะฮะ สีข้าวนะ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะ การเดินทาง นะครับ ตรงนี้คืออะไรเนาะ ป่าอ้อย นี่ครับยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ ไร่อ้อย ตอนเล็กๆนะฮะ ก็เข้า ก็จะมีการอะไรนะ คีบอ้อยนะครับตัดอ้อยแล้วคีบอ้อยภายในตัวเลยนะฮะ ข้างทางนะครับ ทางทางแยกนะครับอันทางไปนู่นบ้านโคกกล่องนะฮะเนาะ ทางนี้ไปอ่า นายุงทุ่งหนองแวงนะครับเนาะรถอ้อยก็มานะฮะ เอฟ ซี อ่า รถอ้อยมา แสงอาทิตย์จะตอกตานิดนึงอ่า ใช่นะ อ่านี่ครับคีบอ้อยนะครับคีบอ้อยตอนนี้คีบอ้อยมันนะฮะเนาะ ไล่มันนะครับ เอฟ ซี บ้านเขาไล่สี่กิโลนะฮะ เอฟ ซี แสงอาทิตย์อ่าให้ดูแสงอาทิตย์เลยนะครับนะอ่า ไล่มัน จะให้ดูบรรยากาศนะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ ก็ให้ดูนะฮะเนาะอ่านั่งรถบะขายรถ เพื่อที่จะไปเอา เนื้อหมูมาเพิ่มนะครับผมอ่าเดี๋ยวไม่พอแน่นอนครับกับการอ่าทำบุญงานบุญครั้งนี้นะฮะ ไปเอามาสัก กี่กิโลดีนะฮะเนาะเอามาเพิ่มนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาเท่าไหร่นะครับนะนะเขาเอามาจะเอามาสั่งเพิ่มอีกเท่าไหร่นะฮะเนาะ อ่าไปกันเลยนะครับผม ไร่อ้อยนะฮะไร่มันไร่อ้อยนะครับ อัดขับรถนะฮะ ซีนะ นี่นะฮะ มาตัดอ้อยนะ เอฟ ซี เนาะก็นู่นนะครับตัดอ้อยไว้แล้วนะครับผมเรียงรายเลยนะฮะเนาะอ่า อ่า ลานอ้อยครับอันนี้ลานอ้อยนะครับอ่ารับซื้ออ้อยอ้อยสดนะฮะอ่า โฮมสเตย์นะครับผมเนาะก็ที่หมูกระทะนะ เอฟ ซี อ่าธรรมชาติจริงๆนะครับผมนะฮะเนาะอ่า เราก็มาถึงอ่านี่นะครับเนาะ ครูปิ่นหมูกระทะนะฮะ เอฟ ซี อ่า น้ำนะฮะเนาะ ไปตุ๊ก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 ไปนะนะครับนะ นี่ออกมาแล้วเดินทางไปแล้วนะ เอฟ ซี อ่าอันนี้นะ ปลาไผ่ มีดอกทานตะวันด้วยนะฮะ นี่แหละครับ เอฟ ซี ของที่ นะฮะน้อง เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี จะเห็นเลยว่าตึกจะรวมรวม นี่นะครับถึงศรีธาตุแล้วนะครับอำเภอศรีธาตุนะฮะอ่า อ่าอำเภอศรีธาตุนะครับเราเอาแวะเนื้อหมูนะฮะมาซื้อเนื้อหมูมาเพิ่มนะครับเนาะอ่า นี่ทางเข้าอำเภอนะครับเนาะอ่า น่าจะที่นี่นะ เอฟ ซี เนาะอ่า มีเลี้ยงไก่ด้วยนะฮะเนาะ นี่น่าจะที่นี่นะฮะ เป็นฟาร์มหมูเลยนะครับฟาร์มเลี้ยงไก่นะฮะ เราเข้าไปดูกันนะ ไม่อยู่เนาะ นี่นะฮะ ไก่ตี ไก่ชนไก่ตีนะฮะเนาะ ไก่นะฮะ ไปดูเนาะอันนี้เรา สีข้าวนะฮะเนาะ เป็นฟาร์มเลยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ มีห่านมีเป็ดมีไก่นะ เอฟ ซี มีหมดนะฮะ ข้างในก็เป็นเล้าหมูนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตลงคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแมงทับภู ชาแนลนะครับผม